เอาพูดเลยพูดเฮียอะไรพูดเลย
ไม่ต้องพูด
พูดดิเดี๋ยวครับ
สวัสดีครับ
นี่เรามาเปิดแพ็คเฮียอะไรไม่รู้เลยซื้อมา
มึงให้กูหลอกแดกอ่ะ
นี่กล่องสุ่มตำนานครับวันนี้เราจะมาดูว่าเราจะได้ตำนานอะไรหรือเปล่า
ที่แม่งหลอกกูอะ
ว่าใบแรกครับ เย่แม่
รัวดีกว่า
กูรัว
ดวงดีกอ
บาแล้วใบสองครับโอ้โห
เฮ้ยเบสร้อย
ร้อยเย่ลูก
ไม่เรื่องเลย
สิบ เอ็ม
โอ้โหยี่สามร้อย
เรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวตำนานมาเองเท่าไหร่แล้ววะยี่สิบสอง เอ็ม ละสามสิบสี่สิบสองเออสี่สิบสองครับ
แค่ top ห้ามาได้นะกูเอาแล้ว
กูร้องไห้อะตอนนี้อยู่ที่ห้าสี่นะโอ้ย
เฮ้ย
นักเตะมาเยอะอยู่ด้วยนี่หวังตำนานด้วยฮะ
หวังดิเอลโบเบสดีใจแล้วครับ
เปิดมาร้องไห้เลยวะถ้าได้โอเบส
ขี้แตกเจ็ดเอ็
สัตว์เยลูน่าจะคุ้มหรือเปล่า
ไม่มั่นใจ
ดีเจนออกไหมเนี่ย
ฝันแน่เลยมึงสิบสองแล้วมั้ง
เหี้ย
ยี่สิบมาแล้ว
มาให้ดีใจเล่นป่ะ
เปิดมาตัวล้านกว่าอย่างเงี้ย
ร้องเลยอะ
ร้องเลยแล้วตาร่วงเลย
ร้องเพลงเลยเหี้ยก็ดีเจนจะออกไปเนี่ย
มา
หยุดหยุดก่อนไหมหยุดก่อนไหมเออ
ไม่ใช่ใบสุดท้ายพอดี
อีกสองเอาคนละใบมา
ดีเจนมา
รีเจนซี่
เวอร์เวสพอแล้ว
บ้าไอสัตว์เก็บตกมาฮะเราได้ได้ร้อยห้าแปดฮะเฮ้ยโอเคแล้วแล้วมึงบวกอันนี้อีกสามร้อยมึงอันนี้เกี่ยวปะ
เกี่ยวเกี่ยวแต่มันของแถม
กูเซดูมก่อนนะเย้ได้ใครวะเหี้ยวะตองแตงเหรอมึงมาสามร้อยเลยเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรวะ
ไอ้ข้างล่างไอ้
ไอ้นี่อะไร
แถมมันแถมมา
นี่แถมมาเฮ้ยคนละใบมา
กูก่อน
ใบแรกวิลลีเจนไป
อีหรอเยอะ
บาวีไป
เยอะ
วุนเตเลีย
เจล่า
วุนเตล่าวุนรัวรัวนะปังโอ้ย
กิ๊กกิ๊ก
เหี้ย
ใช่
ผัวชาคิล่าไม่ใช่
ไม่ใช่
คนละคนซาวาเลต้าเหี้ยแจ็คสเปโร่เปลี่ยนดิเอามึงไปรัวใบอื่นไปเอาเหี้ยชอเย่
เด็กมึงอะเด็กมึงมาเต็มเลย
เหี้ยเบนเสมาเหี้ย
เด็กมึงอีกแล้ว
เนี่ยกูทีละใบนะ
คนละสองนะ
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
ตำนานนี่หว่า
หมาไม่แดกเลยโอ้โหเตียโก้เอาเหี้ยใบสุดท้ายไง
พร้อมกัน
กดพร้อมกันได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ้ล
หนึ่ง
หนึ่งสองไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่ะ
เอ้ยจะคุยแล้วเฮ้ยแม่เอาเลย
เก็บไว้รอบหน้าไหมรอบหน้าไหม
มีมึงมีสิบ เอ็ม อะมึงไปซื้อสี่บวกสองได้นะเว้ยเอาไงอะ
รออะไรอะกดเลย
กดไปสี่บวกหนึ่งเลยเหรอมึงให้กดเหรอ
อ๋อใช่ดิ
เรากี่ทีอะ
เอากี่ทีเดียวเลยเอาเลย
กูเคยตีห้าบวกหนึ่งมึงติดใช่ไหม
เท่าไหร่ไม่รู้อะ
เดียวกูก็ติดแล้ว
กู
ไม่อยาก
อย่า
รู้เลย
ดิ
ไอ้เหี้ย
เปิดตังค์แล้วไปซื้อตัวใหม่
ไอ้เหี้ยรีบสิรีบจังวะเอา
อูสามแสนปิดเลยปิดเลยเอาไอ้เหี้ยมันศูนย์หมดเลยวะมันเหลือแค่ศูนย์
มึงไปทำเหี้ยอะไรอ่ะ
โอ้
อุ้ยร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวทีมมึงพังมากกว่านี้
ครับผมสำหรับพวกเราในวันนี้อันนี้ชื่อแพ็คอะไรวะลุ้นตำนาน
ลุ้นตำนาน
กูละเอียดแล้วตอนนี้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืม
subscribe
กดไลค์ด้วยเจอกันครับผม
ไม่มี ไอ้เหี้ยก็เหี้ยเลย